ได้ใส่รองเท้าได้อีกไงเดี๋ยวเวลาขึ้นร้องเพลง
ไม่ชักลูกไม่ชัก มันจะทำงานง่ายนะ ถ้าหนูชักปุ๊บมันทำงานยากนะคะ ขอโทษนะคะลูก แป๊บนึงนะคะ คนเก่ง แป๊บนึงนะคะ
ยึดไว้นิดเดียว
ลิลลี่อย่ามองเลย
อ่าไม่ชักเท้าตั้งเฉย เดี๋ยวแค่ออกแล้วเนี่ยอ่านี่ออกแล้ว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 
ออกแล้วลูกออกแล้วออกแล้วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ออกแล้วทีนี้ออกแล้วแค่ดึงออกแล้วทีนี้หายแล้ว
น้องหายใจดีๆนะหายใจทางจมูกลึกๆ
อย่าไปมองอย่าไปมอง
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ
มันมองแล้วมันจะดึง
เก่งมากออกแล้วค่
เห็นไหมออกแล้ว
ออกแล้วเอ้
ะ อ๋อ มีเสียงตบมือดังสนั่น
ย
ลั่นฮอ
เป็นไงลูก
ดีกว่ารอบแล้วไหมอ่าดีกว่ารอบแล้วเริ่มเป็นโคนไง
เอ้ยเดี๋ยวเลยนะ
ใหญ่ไหมลูกดูสิ
โอ้โหเร็ว
อืมอ
เนี่
ืม
เลย
ยมันไม่มีแง่งนิดนึงค่ะหรือว่าน่าจะเกิดจาก
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
เล็บมันงอลงนิดนึงใช่ไหม
ใช่ที่ใส่รองเท้าบูทรองเท้า
อ่า
โอ้โหใช่ใส่
ส้นสูงไง
มีตัดแง่งนิดนึงที่แบบอาจจะขาดค้าง
รองเท้าส้นสูงไป
แต่ว่าส่วนมากที่ดูนะโครงตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เกิดจากการที่มันงอจากความชื้น
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหม
เล็บนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าเล็บน้องเห็นไหมเล็บน้องมันกว้างแล้วถ้าสมมุติว่ามันชื้นปุ๊บมันก็จะทำไม
โอ้โหใหญ่มากเลยดูดิ
งอ
มันก็จะงอถูกต้อง
อืมอืม
ดังนั้นเราต้องเช็ดเท้าให้แห้งนะคะ
เลือก
ตัดเล็บให้สั้นนะ
ค่ะ
อย่า อย่าเป็นแบบนี้เด็ดขาดนะ
ค่ะ
ถ้าใส่บูทใส่อะไรรองเท้าแน่นน่ะ
อืม
ไม่ได้เลยนะ นี่เห็นไหมมันมีความงอของมันเห็นไหม
อืมอืมใหญ่ด้วยเนาะ
เนี่ย อย่างวาง วางอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่ามันงอเนาะ เนี่ยมัน มันมีความ เนี่ยมันมีความงออย่างเงี้ยอ่
ปล่อยไว้นานด้วยเนาะ
ใช่
า โอเค หายแล้วลูก เจ็บไหม พี่จับเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บแผลแต่ไม่เจ็บเหมือนเดิมเนาะ โอเค มันออกมาแล้วโล่งไหม
โล่งไหมโอเคโล่งแล้ว
ลงไหม
โล่ง
ไม่
<laughs> ยิ้มหวานแล้ว
ไม่ไม่เจ็บเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหม
โอเค
ใช่
ข้างนี้
ไปตัดเหมือนข้างนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
เหมือนกัน มันไม่ได้ถึงขนาด
มันมันมันช้ำเพราะว่ามัน อย่างที่บอกนะคะว่าอะไรเอ่ย ความชื้นของเล็บเนาะ ทำให้เล็บงอเห็นไหม
อืม
ทำให้เล็บงอ
เราใส่บูทเป็นเหงื่อไง
มันทำให้ ใช่ มันเป็นเหงื่อ พอมันมีเหงื่อเสร็จ มันทำให้ชื้น ทำชื้นเสร็จมันมีหนอง
มันขึ้นนิดเดียวอืม
อืม
เห็นไหม นิดเดียวลูก อันนี้ไม่ ไม่เจ็บมาก มากนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแผล
นี่ก็แค่เอาหนังออกมา
นะเบาๆลูก เบาๆ พี่สาว เบาๆลูก เบาๆ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ค่ะอ่าแล้ว
อ่า โอเคเก่งมาก มา เห็นไหม ออกแค่นิดเดียวเอง
นี่ก็เป็นเหมือนกันนะเกือบ
เห็นไหมมันชื้น
มัน
เลยนะ
มันถึงเป็นหนอง
ชื้น
อืม
เออ ลืมเลย <laughs> เกือบ เกือบจะทำแผลแล้ว
อืมดูดิ
อ๋อ เห็นไหม เห็นไหมว่ามีอะไร นี่ เห็นไหม
อืมเหมือนไส้เลยอ่ะ
หนังความชื้น
เนี่ยขนาดข้างนี้ไม่ได้ตัดมันยังเป็นเลยมันชื้น
อืม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นความ ความมัน มัน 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 มันมันกดไปเนาะ
อืม ค่ะ
มันเจาะลงแล้วมันกดแล้วมันก็เลยแบบอักเสบ
ลงมาลูก
เรื่องแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวทำสวยต่อทำเล็บต่อให้
เบาๆ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่แอบทาเกมเนาะ
ให้รางวัลโอเคปะ โอเคให้รางวัล
โอเค อันนี้ไม่เอากลับบ้านเนาะ ทิ้งเนาะ ถ่ายรูปยังคุณแม่
ทิ้ง
ถ่ายไหม
ก็ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายรูปไหมพ่อ
ก็ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
ถ่ายสัก อ่ะ พอแล้วนะโอเค
<laughs> ไม่รู้
ครับ
ทิ้งไปเลย บ๊ายบาย
ประสบการณ์